ค่ะ แอนจะพามาดูดอก อันนี้นะคะ นี่ดอกเชอร์รี่นะ ดอกผลไม้เชอร์รี่สีแดงแดงนะคะ ดอกเป็นแบบนี้ ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกสีขาว พันธุ์นี้ลูกใหญ่ ถ้าเป็นเชอร์รี่ป่าจะเป็นดอกสีออกชมพูนะคะ นี่เป็นเชอร์รี่บ้าน เชอร์รี่ปลูกในสวนนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ ดอกออกดอกก่อนใบ ต้นก็จะประมาณนี้ ที่ปลูกอยู่ที่สวนนะคะ แล้วก็พามาดูดอกแอปเปิลจ้า เห็นไหมคะ เนี่ยต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลลูกเล็กค่ะ นี่คือแอปเปิลแก้มแดง แอนเคยถ่ายให้ดูแล้วใช่ไหมตอนที่พายุมาแล้วแอปเปิลหล่นนะคะ เมื่อ ซัมเมอร์ปีที่แล้ว ปลายซัมเมอร์ปีที่แล้ว ดอกสวยมากค่ะ สวยมาก เห็นไหม สวยค่ะ นี่ดอกตูม ดอกตูมจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วบานออกมาแล้วจะเป็นสีขาว ขาวอมชมพูนะคะ สวยค่ะ ต้นนี้จะดก อยู่ใกล้กับต้นเชอร์รี่ค่ะ นี่นะ ดกค่ะ นี่ดอกยังออกไม่หมดนะคะ เห็นมีช่อนี้ก็จะมีลูกประมาณสัก 2-3 ลูกนะคะ แอปเปิลถ้าออกมาแล้วนะ สวยสวยสวยจริงๆเลย ดูสิ เป็นช่อ โอเคค่ะ แอนให้ดูดอกอะไร ดอก Forget Me Not ใต้ต้นแอปเปิลนะคะ <laughs> นี่ดอก Forget Me Not สวยไหมคะ จะเป็นดอกสีฟ้า สี blue blue แบบว่าไม่ blue มาก ถ้าเป็นภาษาไทยคือต้น Forget Me Not ก็คืออย่าลืมฉัน ต้นนี้ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีนะคะ หรือร้านชำทั่วไป พามาดูอะไร แล้วจะเห็น แอนจะเห็นมีต้นเห็นดอกสีม่วงๆเล็กๆไหมคะเนี่ย ดอกม่วงๆเล็กๆ เนี่ยค่ะ แบบเนี้ย อันนี้กินได้นะคะ ต้นถั่วป่า จะดอกเหมือนกับ ดอกโอเกตเลยนะ ดอก เดี๋ยวจะเด็ดให้ดู นี่ต้นถั่วป่า นะคะ จะออกเหมือนถั่วเลยค่ะ รสชาติจะมันๆ ดอกจะเป็นอย่างนี้นะคะ ต้นถั่วป่า นี่ค่ะ ดอกจะเป็นสีม่วง แล้วลำต้นก็จะเป็นเหมือนถั่วละค่ะ เหมือนกับถั่วอ่อน ถั่วไอ ที่เรามากิน กับขนมจีนนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้แอนกินบ่อยนะคะ อร่อยค่ะ กินกับน้ำพริกปลาร้า อร่อยมาก ได้เยอะเลยค่ะ เมื่อกี้ก็เพิ่งเก็บไป แล้วก็นี่คือ ใบบัวบกนะคะ ใบบัวบก ใบบัวบกฝรั่งอยู่ที่อังกฤษ เป็นแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยค่ะ ใบบัวบก ต้นสีเขียวมันจะมีต้นสีแดง ก้านสีแดงกับใบสีเขียวค่ะ เห็นไหมคะ กินกับปลาร้า น้ำพริกปลาร้าหรือปลาร้าสับ แซ่บจ้า นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆจากแอนนะคะ นี่ค่ะต้นถั่ว นี่ค่ะ ต้นเล็กจะอร่อย อร่อยค่ะ รสชาติจะมัน มันเหมือนยอดถั่วปาล์มเนี่ยแหละค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ